สวัสดีค่ะ มาเข้าป่าดูเห็ดกันนะคะวันนี้ มาดูค่ะบรรยากาศป่าเห็ดนะคะ สวยเลยค่ะป่า เดินไปดูวันนี้ว่าจะได้เห็ดอะไรบ้างนะคะ ป่าสนนะคะ โอ้โห ดูนะคะ เจอเห็ดไข่มุกค่ะ อันเบ้อเร่อเลย ใหญ่ค่ะ แต่ว่ามันแก่แล้วนะคะ นี่เอามันไว้ มันบานมากแล้วค่ะเนี่ย เนี่ย เห็ดไข่มุก มันบานมากแล้วค่ะ ดูนะคะ เราเจอเห็ดดอกแรกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ สองดอกค่ะ ดูค่ะ กำลังขึ้นเลย นี่ค่ะ เก็บแล้ว เจอแล้วนะคะ ดอกแรกค่ะ โอ้โห ยุงเยอะมาก เนี่ย เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ ได้ อันนี้ดอกเล็ก มันเล็กมาก ดอกนี้เสียนะคะ ไปดูดอกต่อไปค่ะ แฟนบอกว่าเห็นตรงนี้ อันนี้เจออีกดอกนึง นี่ เอ็กซ์นะคะ เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ ยังดีอยู่นะคะ ไม่มีหนอน ดอกใหญ่เลย ไปค่ะ ว้าว ผู้ ดอกใหญ่มาก นี่ เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ มันบานแล้วนะคะเนี่ย มันเริ่มบานแล้วค่ะ ดูค่ะ โอ้โห อันนี้เสียแล้วนะคะ ไม่เอาค่ะ ดู หนอนกินนะคะ หนอนแบบว่า ดู Scheiße, groß. เยอะ อันนี้ก็เสียนะคะ ว้า เรามาช้า ตัวนี้ อันนี้ใช้ได้หรือเปล่า มันออกเร็วนะคะ อันนี้ก็เสีย นี่ อันนี้ดู อันนี้ว่าใช้ได้หรือเปล่า อันนี้พอใช้ได้อยู่ ยุงกัด This one.
อันนี้เป็นแชมปิญองนะคะ เราจะเอาไปด้วย อร่อยนะคะแชมปิญอง อันนี้ก็ใช่ค่ะ สองอ้ออันนี้เสียค่ะ ดู ได้ดอกเดียวนะคะแชมปิญอง ไปตรงนู้นอีก โอ้โห เห็ดผึ้งแม่มดออกเต็มเลยค่ะ ว้าว แต่ว่ามันใหญ่หมดเลยดู ดู โอ้โห เสียดายดูดิ มันเสียแน่เลยอันเนี้ย โอ้ยังไม่เสียนะคะ แต่ว่ามันใหญ่มากดูเด็เสีย เห็นปะหนอนกิน ไปดูอันนู้น โอ้โห ใช่ใช่ป่ะ เห็ดออกแล้ว เสียหมดเลยอะ่ะ อันนี้ก็เสีย โอ้ยเราต้องไปดูตรงอื่น Clean oder? Die Junge? Ja. โอเคเอาอันนี้โอเคอยู่ อันนี้ดอกยังอ่อน ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกกำลังกินนี่สวยเลยนะคะ โอ้ยยุงเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปเอาสเปรย์มาฉีด ดูนะคะ นี่รอยหมูป่านะคะ ดูค่ะ หมูป่ามาไถ เนี่ยแบบเนี้ยจะเป็นแบบเนี้ยมันไถแบบตอนแรกจะเป็นมอสนะเนี่ยมันไถหมดเลย เออ หมูป่า ยุง ดูแถวๆตรงนี้อีก ตรงนี้เราเคยเจอเห็ดผึ้งแม่มดเยอะอยู่ รอยหมูป่าทั้งนั้นเลยค่ะสามีเจออีกแล้วค่ะ ลวกอะ
Ganz komisch.
ก็แพพินชัดนี่เห็ดไข่มุกนะคะ ว้าว สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดไข่มุกค่ะ สีเขาจะออกแดงนะคะ ยุงกัดหัว สวยเลยค่ะ โอ้โห เสียดายเห็ดแก่หมดเลย มาดูตรงนี้กันว่ามีเห็ดอะไรบ้าง นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ อันนี้หนึ่งดอกใหญ่เลยค่ะ ก็อันนี้อีกนะคะ ลูกเขา นี่ค่ะ อีกหนึ่ง สวยนะคะ สวยอยู่ แล้วก็เดินไปเอาอันนู้นค่ะ อีกหนึ่งดอก นี่ค่ะ ใหญ่เลยนะคะ เนี่ย ตัดขาค่ะ อันนี้คือเห็ดผึ้งแม่มดขาจุดนะคะ ขาเป็นจุดๆ อันนี้เวลาเราจับแล้วมันจะดำนะคะ เป็นปกติค่ะ แต่กินได้ไม่ใช่เห็ดพิษนะคะ อันนี้ดูอันนี้สิ โอ้โห อันนี้เสียค่ะ ดอกใหญ่ เออ แต่ตรงนี้ยังโอเคอยู่เนาะ พาดู เสียนะคะ ไม่เอาค่ะ ดูดอกเล็ก เออ ดอกเล็กยังสวยอยู่ค่ะ เราทิ้งไว้นี่ อันดอกเสียๆ ดูนะคะ
Ja, det weiß ich nicht, aber det geht.
Yeah, I think this one schön. ดู นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ โอ้โห แน่น นี่ยังสวยอยู่ค่ะ ตัดขานี่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ นี่มีอีกดอกหนึ่ง แต่มันแก่แล้ว เห็นบอกมีตรงนู้นอีก โอ้ อายา แพ้พิน แต่ว่ามันแก่แล้วนะคะ แพ้พิน เดี๋ยวเราต้องไปดูตรงนู้น เราต้องเอาแบบหุบๆค่ะ ถ่ายรูปมานะคะ เห็ดไข่มุกนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ ต้องเอาอ่อนๆแบบนี้นะคะ เห็ดไข่มุก อันนี้นะคะ เห็ดไข่มุกค่ะ ตัดขากันนะคะ นี่ เห็ดไข่มุกหนอนจะชอบกินมากค่ะ เนี่ยเวลามันจะแดงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สองดอกค่ะ ไปกันต่อค่ะ ยุงเยอะมาก ตอสวายโกรธเลย นี่ เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีน้ำอยู่ในป่าด้วยค่ะ บรรยากาศที่มาหาเห็ดนะคะ ได้กลิ่นเห็ดไข่อยู่ แต่ว่าหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน ไปค่ะ ดูที่ต่อไปนะคะ ดูค่ะ ตรงนี้นะคะ เจอเห็ดแชมปิญองค่ะ สองดอกนะคะ โอ้โห ใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำกล้องก็ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โซค่ะ สองดอก แชมปิญองป่านะคะ เนี่ยค่ะ สวยเลยนะคะ โอ้ เจอเห็ดมันปูนะคะ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่ค่ะ ดู เล็กมากค่ะ เราจะยังไม่เก็บนะ ออกเยอะเลยค่ะ จะรอให้มันโตก่อน จะไปดูตรงอื่น เห็ดมันปูเพิ่งมานะคะ ยังเล็ก ดูค่ะ เราเจอโรสฟูสนะคะ เห็ดผึ้งขาแดง แต่ว่ามันแก่แล้วนะคะ มันแก่แล้วค่ะ เห็ดผึ้งขาแดง ไม่เอานะคะ ไปตรงนู้นค่ะ นู่นอะไร ไม้ ดูนะคะ ป่ารอบๆ ค่ะ สวยมากๆ เลยนะคะ เราจะไปดูตรงนู้นที่เราเจอเห็ดไข่มุกบ่อยๆ ค่ะ มีขึ้นหรือยัง เราเดินมาสักพักนะคะ มาเจอแชมปิญองค่ะ เห็ดแชมปิญองป่านะคะ นี่ค่ะ แชมปิญองป่าค่ะ สองดอกนะคะ นู่นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องเก็บนะคะ สีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ข้างใต้ดอก สีจะออกชมพูชมพู จะตัดขา นี่จะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นเหมือนขนมของสวิตอย่างหนึ่ง หอมค่ะ ดูดอกนู้น ดูดอกนู้นนะคะ เอาขามันทิ้งนะคะ สองดอกค่ะ เราจะกระโดดข้ามน้ำนะคะ ไปดูฝั่งนู้น มีเห็ดอะไรให้เราเก็บไหม ปกติตรงนี้จะมี นู้น โอ้ย เจอแชมปิญองเต็มเลย ดงแชมปิญองนะคะ นู่น โอ้โห เยอะเลย ดูนะคะ อันใหญ่เลยค่ะ ว้าว ดอกใหญ่เลย อร่อยนะคะ เห็ดชนิดนี้ หอมเลย นู่นค่ะ นู่นอีกนะคะ นู่น อันนู้นอันใหญ่มาก นี่ค่ะ Ja, warte, Schatz. นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ย แชมปิญองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถอน อันนี้เหมือนมีคนถอนนะคะ แต่เราก็จะเอาไป เขาไม่น่าจะรู้ว่าเห็ดอะไร ใหญ่มากเลยค่ะ สองดอกนะคะ นี่อีกค่ะ เราจะถ่ายใกล้ๆ สามดอกนะคะ ขาแบบอ้วนๆเลย สี่ดอกค่ะ สี่ดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย อร่อยเลยนะคะ ต้มยำค่ะ นี่ค่ะ นู่น ดูดอกนู้น ดอกนู้นมัน เขาบานแล้วนะคะ ดูค่ะ โอ้โห ยังใหญ่อะ ดู ใหญ่มาก มีน้องทากอยู่ด้วย ดูค่ะ มันใหญ่มากเลย ดูค่ะ สวยด้วย ใหญ่ด้วย มือหนึ่งไว้เต็มเลยอะ ดูค่ะ เดินมาเจอเห็ดไข่มุกนะคะ แต่ว่ามันแก่หมดแล้วค่ะเนี่ย มันบาน เราจะไม่เอามันนะคะ ไปดูตรงอื่นต่อค่ะ ไปกันค่ะ ตัดอย่างนี้เลยนะคะ คือเห็ดแชมปิญองป่าค่ะ ดูอันนี้ใหญ่มาก อือหือ ดู ใหญ่เลยอะดูดิ อีกดอกหนึ่ง ขามัน โอ้ ตั้งแต่ชัดชัด